พี่น้อง วันนี้ก็มาไล่เหมือนเดิมแหละ เพราะว่า มาเก็บรดน้ำแล้วก็มาเก็บไอ้นี่นะพี่น้อง เขาเรียกอะไร แมลงวันทองมันเล่น ยอดแฟงผมนะแฟงกำลังได้สามใบพี่น้อง วันนี้ก็ต้องมาไล่ตะเพิดมัน อุปกรณ์ที่มีนะพี่น้องเอ้ย นี่เลย น้ำส้มฟันไม้พี่น้อง <coughs> นี่ อี เอ็ม อี เอ็ม นี่ น้ำยาจับใบนะพี่น้อง น้ำยาจับใบ ไอตัวนี้ร้ายกาจมากนะพี่น้อง เนี่ย มันจับใบแล้วไม่พอพอมันแห้งแล้วมันเหนียวติดตัวมันไปด้วยนะ ติดปีกมันไปด้วย สันไลนะพี่น้อง <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากสันไลนะ สันไล ก็ในในหนึ่งกะลอน กะลอนนี้มัน กะลอนสามลิตรสี่ลิตร สี่ลิตรกว่าไม่ถึงห้าลิตรสี่ลิตร ก็ มีน้ำยาจับใบเอ้ น้ำส้มฟันไม้อยู่ร้อยซีซีนะ ร้อยซีซีพี่น้องก็ นึกไปถึงขวดลิโพแล้วกันขวดลิโพหนึ่งร้อยซีซี แล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยซีซี เอ็ม ไอ้น้ำยาจับใบนั้น <laughs> แล้วแต่พี่น้องจะจัดการเลยนะพี่น้องนะ ฟองมากเหนียวมากอะไรมากก็ ฉีดไม่ออกนะเอาพอสมควรสมควร กะว่าเอาพอให้มัน ส่วนเหนียวอะพอมันบินไปปุ๊บนี่พอมันถูกแล้วมันบินปั๊บ ปีกมันจะ โดนไอ้น้ำยาจับใบจับ เหนียวเลยนะพี่น้องนะนั่นแหละเอาแค่นั้นนะ นี่แหละส่วนผสมที่แน่นอนที่สุด ของคนลงทุนน้อยนะพี่น้องเอ้ย